สำหรับชาวราศีตุลเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสและความท้าทาย ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณดวงอาทิตย์ยังคงโคจรอยู่ในราศีของคุณส่งผลให้คุณมีพลัง และความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกัน ด้านการงาน เดือนนี้ชาวตุลจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโชคลาภในเรื่องงานคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่จะช่วยแสดงศักยภาพของคุณ ความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาจะให้การยอมรับและชื่นชมในความสามารถของคุณ อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการงานของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการแข่งขัน ในที่ทำงานได้คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือคู่แข่งที่แข็งแกร่งแต่ด้วยความสามารถในการประนีประนอม และการทูตของคุณจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างราบรื่น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ คุณอาจได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่จะช่วยผลักดันให้ธุรกิจของคุณเติบโตยิ่งขึ้น แต่ควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวตุลจะอยู่ในเกณฑ์ดีดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรผ่านบ้านการเงิน ส่งผลให้มีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทางอาจเป็นโบนัสพิเศษรายได้จากงานเสริมหรือผลตอบแทนจากการลงทุน นอกจากนี้คุณอาจมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเช่นการถูกรางวัลหรือได้รับของขวัญมีค่าแต่ก็ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเช่นกันเพราะดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณอาจทำให้มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ในช่วงกลางเดือนคุณอาจต้องตัดสินใจเรื่องการลงทุนหรือการวางแผนการเงินระยะยาวควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวตุลที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่โคจรผ่านราศีของคุณส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นในการเรียนและสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่แปลกใหม่ ในการทำงานวิจัยหรือโครงงานต่างๆ ทำให้ผลงานของคุณโดดเด่น และได้รับการยอมรับจากอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านการศึกษาของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน หรือเครียดกับการเรียนได้คุณอาจต้องทุ่มเทและพยายามมากขึ้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแต่ความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อหรือสอบเข้าในระดับที่สูงขึ้น เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเตรียมตัวและวางแผนการเรียนคุณอาจได้รับโอกาส หรือทุนการศึกษาที่น่าสนใจแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวตุลที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการและเพิ่มยอดขายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณส่งผลให้มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามา ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายใหม่ ที่มีศักยภาพสูง ความสามารถในการเจรจาต่อรองของคุณจะช่วยให้คุณปิดการขายได้อย่างราบรื่น กลางเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมในการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยดึงดูดความสนใจจากลูกค้าและเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เพราะดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านการเงินอาจทำให้มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้การวางแผนการเงิน และการบริหารสต็อกอย่างรอบคอบจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างมั่นคง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ การให้บริการหลังการขายที่ดีและการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าจะช่วยสร้างความประทับใจและนำมาซึ่งการบอกต่อซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาว โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวตุล ในหลายๆด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายแต่ก็ต้องใช้ความรอบคอบและวางแผนอย่างดีเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากโอกาสที่เข้ามาการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการพักผ่อน จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว และมีความสุขในชีวิต ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวตุลที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ส่งผลให้ความรักมีความหวานชื่น และลึกซึ้งมากขึ้นคุณและคู่รักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านคอนอบครัวของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือการโต้เถียงกับคู่รักได้ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวคุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจในบางเรื่องแต่ควรพยายามควบคุมอารมณ์ และสื่อสารกับคู่รักอย่างใจเย็นการเปิดใจคุยกันอย่างจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณอาจมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน การมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะช่วยเสริมดวงในเรื่องการวางแผนการเงินร่วมกันกับคู่รัก สำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความรักให้สดใสอีกครั้งการทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันหรือการเซอร์ไพรส์คนรักด้วยของขวัญพิเศษ จะช่วยเติมเต็มความรักให้หวานชื่นยิ่งขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันให้มากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวตุลที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักดวงอาทิตย์ที่โคจรอยู่ในราศีของคุณจะเสริมให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้มากเป็นพิเศษคุณอาจได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีในการออกสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะคุณมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนพิเศษ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนการสัมมนาหรือแม้แต่ในที่ทำงานความมั่นใจและการเปิดใจของคุณจะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรผ่านบ้านความรักของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกลังเลหรือระมัดระวังในการเปิดใจกับใครสักคนคุณอาจกลัวการผูกมัดหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจหรือคาดหวังมากเกินไป ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสน หรือลังเลใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่คุณสนใจหรือคุณอาจรู้สึกไม่แน่ใจว่า ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความรักอย่างแท้จริง ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หากคุณพบคนที่ถูกใจ และรู้สึก พร้อมที่จะเปิดใจดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณอาจส่งผลให้คุณได้พบกับคนที่มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง หรือมีความคิดในการบริหารจัดการการเงินที่ดี สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยถึงอนาคตของความสัมพันธ์แต่ควรระมัดระวังไม่ให้เรื่องการเงิน หรือวัตถุนิยมมาเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจเรื่องความรัก โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวตุลในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์การเปิดใจและการสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยให้ชีวิตรักของคุณราบรื่น และมีความสุขมากยิ่งขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และเติบโตในความรักไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่หรือการเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต